สวัสดีจ้า มื้อนี้นะจ้า วันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคมเนาะ กะมื้อนี้เป็นมื้อออกวันพรรษา กะตอนนี้อยู่พัทยากะบ่ได้ไปวัดนะจ๊ะ ปกติกะถ้าเป็นวันสำคัญก็จะออกไปอะเนาะ กะพอดีกะตื่นเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งโต แล้วก็จะออกไปหาเพื่อนสาว ไปกินข้าวกับนางนะจ๊ะ บัดนี้ มื้อนี้ก็เป็นผู้ใดได้ไปเฮ็ดบุญกะอนุโมทนาบุญนำเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนาะ กะสิพาพี่ๆ น้องๆ แล้วกะเพื่อนๆ ไปเบิ่งบรรยากาศพัทยาของการล็อกดาวน์ครั้งที่ประมาณน่าจะครั้งที่ 3 เนาะจ้ะ กะไปเบิ่งว่าเขาเป็นอยู่จั่งใด สถานการณ์ ณ ตอนนี้เมืองพัทยาเป็นจั่งใด เงียบขนาดใด มีการมีงานกันเฮ็ดบ่ เพราะว่าโดยส่วนมากก็มีแต่คนว่างงานแล้วก็ตกงานแต่ส่วนมาก แล้วก็บ่ที่สามารถที่จะกลับบ้านนอกได้นะจ๊ะ เพราะว่าบางคนเขาก็คิดว่า เขาก็คิดถึงคนที่อยู่ต่างจังหวัดมากกว่าที่จะไปให้มีความลำบากใจ หรือว่าลำบากกาย ลำบากหลายๆ สิ่ง เขาก็เลือกที่จะอยู่นี่ แล้วก็เลือกที่จะสู้อยู่นี่อีกสักตั้งหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้านั้นจั่งใดเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งโซน Walking Street โซนพัทยาใต้ แล้วก็พัทยาเส้นชายหาดนะจ๊ะ ว่ามันสิเงียบขนาดใด กะพาพี่ๆ น้องๆ ไปเบิ่งเลยเนาะ จั่งใดเฮากะไปเบิ่งกันนะจ๊ะ มาจ้ะ เฮามาเริ่มจากซอยหลังโรงแรม VC นะจ๊ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง สภาพเป็นจั่งซี้ มื้อนี้กะมื้อเข้าพรรษาเนาะ ฝนกะสิครึ้มๆ จักหน่อย คนสิย่างกะบ่มีเด้อจ้ะ ร้านเสริมสวยกะปิด ร้านขายเสื้อผ้ากะปิด <coughs> จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดนะจ๊ะ ว่ามันเงียบส่ำใด อันนี้คือซอย VC สมัยก่อนที่จะบ่มีโควิดนะจ๊ะ ซอยนี้สิคนย่างตลอดเวลา แล้วก็ตี 3 ตี 4 ก็มีคนนะจ๊ะ ทุกร้าน ทุกร้านรวงทุกอย่างเต็มไปเบิด แม่นบ่จ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาย้ายออกหมดแล้วจ้ะ ก็คือแทบสิบ่มีคนอยู่เลย แทบสิเป็นเมืองร้างได้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้ที่คนที่อยู่นี่ก็คือ คนที่เขาเฝ้าร้าน เฝ้าของ แล้วก็เฝ้าตึกเท่านั้นเอง ส่วนคนที่เขาเฮ็ดงานเขาก็หนีกันหมดละจ้ะ พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดเนาะ ว่าสภาพ ค่ะ ปอว่าอันรอบสองนี่ก็ว่าหนักแล้ว มารอบนี้หนักกว่ารอบสองจ้ะ คนทำงานก็บ่อยู่ อยู่บ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่า เห็นแล้วแย่ค่ะ เห็นแล้วรู้สึกห่อเหี่ยวใจเนาะ ก็จักสิหาว่าจั่งใด ก็เฮาก็ฮู้ๆ กันอยู่ว่า ณ เวลานี้มันเป็นจั่งใดอะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาโลดจ้ะ มาจ้า ตอนนี้ก็อยู่ข้างโรงแรมวีซีนะคะ จะข้ามไปฝั่งตรงข้ามกับมารีน แล้วก็จะทะลุไปวอล์กกิ้งเนาะ เบิ่งเอาโลดจ้า จากที่สมัยก่อนทุกพื้นที่ผู้ใดมาเช่าแทบจะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นหม่องทำงานเก่าของปอนำเนาะ โซนนั้นก็จะเป็นร้านซาลอน ปิดไปหมดเลยพี่น้อง เงียบจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดดี เฮาสิอยู่จั่งใดกันค่ะ เบิ่งเอาโลด เห็นบ่ ซีซั่น 2 ว่าหนักแล้วจ้ะ เจอซีซั่น 3 หนักกว่าอีก ล็อกดาวน์รอบนี้ถามว่าเจ็บหนักบ่ เจ็บทุกคนจ้ะ เจ้าของกิจการก็เจ็บ พนักงานก็เจ็บ คนที่อาศัยอยู่นี่ก็เจ็บ แม้กระทั่งเจ้าของตึก เจ้าของที่ เจ้าของทุกอย่าง เจ็บหมดจ้ะ เบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ปออยู่ซอยด้านข้างโรงแรมมารีนเนาะ สมัยก่อนโซนนี้ก็สิเช่าหลาย แล้วก็สิเป็นร้านโรตีเริ่มจากปากถนนนะคะ เรียงกันมาจนฮอดอาคารสีเหลือง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีร้านซีฟู้ด ร้านขายของเนาะ <coughs> ก็สิมีร้านเฮ็ดผม อันนี้เป็นร้านเก่าที่ปอเคยเฮ็ดงานจ้ะ ตอนมาอยู่พัทยา ข้าวแทบจะบ่ได้กินเลยจ้ะ แต่กี้แทบจะบ่ได้กินข้าว ลูกค้าหลาย แค่ทิปก็อยู่ได้ แม่นบ่จ๊ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง สิว่าจั่งใดจ้า เว้าก็บ่ได้ ปากก็บ่ได้เนาะ กะจุก กะถามว่าอยู่เพื่ออิหยัง ก็อยู่รอ รอที่จะพัทยาจะกลับมาเป็นคือเก่า แต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์มันก็บ่หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะเป็นกำลังใจกันนะจ้า เห็นบ่จ้า มาแล้วจ้ะ อันนี้คือ Walking Street เนาะ ช่วงกลางซอยตรง Marine Club แล้วก็ตรงแถวๆ The Pier เนาะ ก็จะไล่ไปจนปากทาง Walking นะจ๊ะ เพราะว่าก็เบิ่งเอาโลดเนาะพี่น้อง ก็สิว่าจั่งใด มันก็เงียบ เงียบแฮง ร้านรวงก็ปิดหมดแล้ว เห็นบ่จ๊ะ ปิดหมดเลย ที่เขาว่าผู้ใดสายป่านยาวอยู่ได้ ตอนนี้กะสิอยู่บ่ได้ล่ะค่ะ ทุกคนก็คืนทุน คืนกำไร คืนทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วจ้ะ ให้เบิ่งเอาโลดเนาะ เงียบแบบนี้ก็สิไปเฮ็ดหยังกินคะ ถ้าสิไป สิกลับบ้านก็เข้าใจคนอยู่บ้านจ้ะ ก็เข้าใจคนอยู่นี่พร้อม เพราะว่ากลับไปก็ลำบากคนอยู่บ้านเนาะจ้ะ ก็เข้าใจหลายๆ ฝ่าย แต่ว่าก็ ถ้าว่าเป็นภาษาไทยนะ ถ้าคุณจะล็อกดาวน์ ทำไมคุณไม่ล็อกดาวน์ทีเดียวให้มันจบ คือมันมีหนึ่ง มีสอง มีสาม เหมือนกับแบบ เหมือนกับหินมันผุอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็เคาะให้มันพังไปเรื่อยนะคะ เฮาก็บ่เข้าใจดอกว่า บ้านนี้เมืองนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นคิดจั่งใดอยู่ เพิ่นสิเห็นประชาชนตาดำๆ แบบ สิดีขึ้นหรือว่าสิแย่ลง เขาก็ต้องเบิ่งเขาอีก แต่ถามว่าก็บ่อยากเบิ่งแล้วนะพี่น้อง ก็มันขนาดนี้ ก็ทำใจยากแล้วล่ะเนาะจ้ะ ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ เบิ่งช่องของปอแหน่เด้อจ้า ติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ